สวัสดีค่ะทุกๆ คนนะคะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวมาผัดไก่เหนียวกันนะคะ ที่ติ๋มให้เห็นนั่นก็จะเป็นเครื่องแกงทั้งหมดนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่กะปินะคะ ใครชอบกะปิใส่เพิ่มได้นะคะ อันนี้ติ๋มไม่ได้ใส่นะคะ เราจะมาหั่นเครื่องแกงให้ละเอียดก่อนนะ เวลาไปตำจะได้ละเอียดง่ายขึ้นนะคะ ที่เป็นพงๆ นั่นจะเป็นมะแข่นนะคะ เวลาใส่ไก่เหนียวผัดมันจะมีกลิ่นหอมรสชาติดีนะคะ ต่อไปเราก็มาสับไก่เหนียวค่ะ ไก่เหนียวนี่ซื้อมาหนึ่งโตนะคะ 120 บาทนะคะ ซื้อมาจากตลาดนะคะ มันอาจจะเหนียวแต่รสชาติดีนะคะ เราตุ๋นนานๆ มันก็จะเปื่อย รสชาติดีอร่อยนะคะ ใครยังไม่เคยทานก็ลองซื้อมาทานดูนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตำเครื่องแกงนะคะ ติ๋มจะตำมะแข่นก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ มีพริก กระเทียม หอมแดงนะคะ ข่า ตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดหนึ่งใบนะคะ มีพริกแห้งพริกสดด้วยนะที่ติ๋มใส่นะคะ ตำหยาบๆ นะ ติ๋มไม่ได้ตำละเอียดมากนะคะ ตำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ผัดให้มีกลิ่นหอมดีนะคะ ใส่ผงขมิ้นด้วยนะคะ ดีต่อลำไส้แล้วก็สีสวยขึ้นค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ มีซีอิ๊วขาว ซอสหอยนะคะ ปรุงรสด้วยรสดีนะคะ ผงชูรสค่ะ รสชาติเอาที่เราชอบได้เลยนะคะ เอาน้ำใส่ค่ะ ผัดได้ที่แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมไก่เลยนะคะ เราจะตุ๋นให้มันจนเปื่อยนะคะ หาฝามาปิดค่ะ ไก่เราเปื่อยได้ที่แล้วนะคะ น้ำก็แห้งแล้วนะคะ ใส่ขิงซอย ใบมะกรูด ผักชีไว้เลยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ราดข้าวสวยแล้ว